Bass in your face. Bass in your face.
What the hell is going on down there?
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่กับป้าสุชีวิตติดทะเลนะคะ ไปค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราลงอวนลากปลากัน หลุด ปะ ชาวประมง ปลาอยู่ในมือยังหลุด ปลาดอกหมากนี่อีก2ตัว อึ๊บ
ตีสูง
นี่ เฮ้ย ปลากระบอกไส้นี้ออกหมดเลยนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าอวนประสุ3 เซนครึ่งนะคะ คือตาห่าง ก็จะได้เป็นแก้มมอม แล้วก็เป็นปลาดอกหมาก นี่ปลาดอกหมาก อันนี้เป็น ปลากระบอกนะคะ ถ้าไซส์เนี้ยจะหลุดอวนประสุหมดนะ อันนี้หลงมาแค่ 4-5 ตัวนี่นะคะ ตอนนี้เที่ยงตรงแดดร้อนมากนะคะท่านผู้ชม ไม่ได้ถ่ายตอนลากขึ้นมานะคะเพราะว่าป้าสุต้องลากขึ้นมา ตอนที่ปลาโดดก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ก็เอาตอนที่ ได้ปลาแล้ว ปลาขึ้นฝั่งมาแล้วให้ดูนะคะท่านผู้ชม นี่เพราะป้าสุ มากันแค่2 คนนะคะไม่มีคนถ่ายให้ ในถุงนี่มีอีกนะคะเนี่ย นี่นะคะ น้ำก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะคะท่านผู้ชม เสียดายตะกี้ โดนฝูงปลากระบอก เอาไม่ทัน ถ้าอวนสักประมาณ2 เซนครึ่งเนี่ยจะได้หมดฝูงเลยนะคะ แต่ของป้าสุ3 เซนครึ่งนะก็คือจะเป็นอวนที่ ตาห่างมาก สำหรับปลาใหญ่นะคะ และสำหรับท้ายคลิปนี้ป้าสุก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้เอามาให้ดูสั้นๆนะคะท่านผู้ชม ไม่ได้เห็นตอนป้าสุลากเลยไม่มีคนถ่ายให้ <laughs> วิธีนี้เป็นวิธีลากขึ้นมาบนฝั่งนะคะคือลากขึ้นมาบนเนินทราย ไม่ใช่วิธีล้อมนะคะ คือตะกี้โดนฝูงปลากระบอกปกติเราก็จะใช้วิธีการล้อมนะคะแต่ว่าปลากระบอกไซส์เขาเล็กกว่าตาอวนป้าสุก็จะใช้วิธีการลากขึ้นมานะคะก็จะติดบ้างนิดๆหน่อยๆ รอพี่เขาปลดปลานะคะตอนนี้ป้าสุเริ่มหน้ามืดแล้ว ก็จะปลดปลากันก่อนนะคะท่านผู้ชม นี่